ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Soil Bank นะคะ หรือธนาคารดินแหล่งความรู้ชุดดินแห่งแรกของประเทศไทยค่ะ Soil Bank เนี่ยนะคะก็คือเป็นธนาคารที่เกี่ยวกับดินค่ะ เป็นดินบนพื้นดินของเราเนี่ยค่ะ
คือเพื่อให้เอาดินมาฝากเหรอคะหรือว่ายังไง
จริงๆแล้วที่ตรงนี้นะคะกรมพัฒนาที่ดินน่ะได้จัดทำไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านลักษณะทรัพยากรดินของประเทศไทยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งใน Soil Bank เรานะคะมีอยู่ด้วยกันมากกว่า สามร้อย ชุดดินค่ะ แต่ละชุดดินก็จะมีลักษณะหน้าตาสมบัติดินที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ค่ะ ในประเทศไทยเรามีดินเกือบ สามร้อยสี่สิบหก ชุดดินค่ะ
โอ้โห
อย่างขวดนี้นะคะก็จะเป็นชุดดินเชียงแสนค่ะ ซึ่งเราเก็บที่ความลึก หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ
พี่คะถ้าไม่บอกหนูคิดว่าเป็นกาแฟคือเอาไปชงกินได้เลยอะดูดิ
ที่เราพบอะค่ะ มันก็จะมีความหลากหลายของสีดิน ซึ่งแตกต่างกัน
นอกจากกาแฟแล้วก็มีบ๊วย มีน้ำตาลทรายแล้วตรงนู้นคืออะไรอะคะพี่ตรงถาดถาดตรงนี้
อ๋อ ตรงนั้นเป็นการจัดแสดงค่ะตัว soil monolith ค่ะ
ขอดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่เก็บรวบรวม soil monolith ค่ะ หรือชั้นหน้าตัดดินของแต่ละชุดดินที่พบในประเทศไทยค่ะ อันนี้เราก็จะเก็บมารวบรวมไว้จัดแสดง
อันนี้ก็คือให้จับได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นการแสดงถึงลักษณะทางกายภาพของดินชนิดหนึ่งก็คือ texture หรือว่าเนื้อดินค่ะ
ขอจับได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นการบดร่อนผ่านตะแกรงมา เพื่อจะให้น้องๆอะค่ะที่ได้เข้ามาค่ะ ได้ลองสัมผัสตัวเนื้อดินดู
หนูขอเทสได้ไหมคะเพราะว่าหนูอยากรู้ว่าแต่ละอันมัน
ได้ค่ะ
เนื้อ texture มันเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ถ้างั้นหนูขออนุญาตไปล้างมือก่อนได้ไหมคะหนูจะไปเบิกค่าทำเล็บอะค่ะตอนนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
งั้นขอฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครที่อยากจะเรียนรู้หรือศึกษาเรื่องดินครอบครัวพาเด็กๆมาเที่ยวก็มาได้ที่ Soil Bank อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินได้เลยค่ะบ๊ายบาย